เรามา แนะนำนะคะแชมพูกับครีมนวดนะคะ มาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ Hide The Star นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นสารสกัดจาก พืช 100% นะคะ ดอกทานตะวันและน้ำมันดอกทานตะวันนะคะ สำหรับคนผมร่วงผมเสียปัญหารังแคนะคะ ใช้ตัวนี้เลยค่ะ จะทำให้เกิดฟองนุ่มนะคะ อุดมไปด้วยคุณค่าการบำรุงเส้นผมค่ะ เส้นผมคุณจะมีความสดชื่นนะคะ กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ใช้ได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ แชมพูนะคะ ปริมาณ 600 มิลนะคะ ส่วน อันนี้นะคะ ครีมนวดนะคะ 590 กรัมค่ะ ราคานะคะ เบาๆค่ะ 670 บาทค่ะ ทั้งแชมพูและครีมนวดราคาเดียวกันนะคะ จะทำให้เกิดวงความนุ่มนะคะ อุดมไปคุณค่าแห่งเส้นผมนะคะ บำรุงเส้นผมนะคะ เป็นสารสกัดจากดอกไม้ทานตะวันและ น้ำมันดอกทานตะวันค่ะ สำหรับคนมีผมร่วง ผมเสีย มีปัญหาเกี่ยวกับรังแคนะคะ มาใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดดิ่งติดดาว และ Subscribe ให้นะคะ เผื่อเรามีคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้มองเห็นคนแรกนะคะ อันนี้ส่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ โพลานะคะ เจแปนเลยนะคะ นี่ค่ะ POLA IDEA STYLE นะคะ Natural นะคะ แล้วก็ครีมนวดด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาเบาๆสบายกระเป๋าค่ะ ราคาเพียง 670 บาทค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดดิ่งติดดาว และ Subscribe ให้นะคะ เผื่อเรามีคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้มองเห็นเป็นคนแรกนะคะ สนใจสอบถามได้ค่ะ POLA 101 นะคะ 0623933289 0632219782 นะคะ เราส่งไปรษณีย์ฟรีทั่วไทยค่ะ สอบถามมาทางเพจ POLA 101 ก็ได้นะคะ Instagram รุ่งทิวาพานี ID Line ก็เบอร์ดังกล่าวนี้นะคะ 0623933289 0632219782 นะคะ ยินดีให้คำแนะนำและปรึกษาค่ะ สวัสดีค่ะ